มาจ้ามา มากินหมูกะทะกันค่ะนี่
เออเออมาจะไปหายายหม้อเฮือนนะบ่
ใส่ยาดังไฟแล้วบัดเนี่ยมา เนี่ยเอาลงก่อนเอานี่ใส่
เออเอามาเอามานั่นเลย
เฝ้า
เจอเฮือนไปเขาลูกบ่ได้
เอา เอามันคือบ่ได้
เออเออมัน
เอามันคือบ่ได้เอามาไหม
มันแม่ของมันเนาะ เฮ้ของมันเสีย
เอาของบ้านเถอะมา
อยากที่จะกินไหมรุ่นบ้านด้วย ไป
อันนี้คือโมเมนต์มันใจโพดมันใจโพด
ผมแม่ก็เอาละ
เท่อะไรระบาดเนี่ย
ห่อนอยู่หรอ
มันคือไงแท้มาเด้อค่ะกินหมูกะทะพี่
พอดีเนาะ
มาเด้อค่ะมาเด้อมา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 
อย่างทีเดียวเบิดหมดทีเดียวด้วย
กินเบิดหมู่บ้าน
ถ้ายัก ลำเป็นสาใจ
เอาไหม
ไปเลยเหรอ
ใส่เลยทำไม
แต่ว่าบ้าน
โอ้เจ้าบ้านนั่นเวลากินเนี่ยก็เอามือดันเอาไว้เอาเด้อ มันไม่ลงล็อกมันน่ะ
อะไรมันนะ
โอเคแก้มหอมคืออะไร
เปิดพัดลมมาใส่มันที่
หม้อนี่นะคะ ลิ้นซื้อไว้ตั้งแต่สมัยลิ้นอยู่กรุงเทพนะคะมันจะเป็นหม้ออลูมิเนียมใหญ่ๆ
ถึงว่าฮ้อน
มันร้อนมากมาที่นี่ก็เล่นโยนหม้อเข้าไปในกองขายสแตนเลส โยนเตาลงไปในกองขายสแตนเลสเหลือแต่นี่มาบ้านนะคะ ตอนนี้น่ะไปซื้อชุดเนี่ยมาไหม ใช่ผัวไปเอา ผมว่ามาล้านกันซะหมดที่เนี่ย
ผัววังผัววังดีเนาะ ต้องไปได้ย่างรู้ ลงทีเดียวกินแม่นวัดบัวบานรถ
โคตร
จำได้ว่าเคยถ่ายคลิปอยู่บ้านภาษาถ่ายคลิปที่นั่งกินกับพวกพี่หลังนั่งกันไปครึ่งชั่วโมงผักยังไม่สุกเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้แหละ
โอ้มันใหญ่ไปเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ไปดูไหมบ้าน
แหมน้ำเตาเล็ก อันนั้นมันเตาเล็ก
โอ้ย
นี่มันเตาใหญ่อยู่
ไงโพดพี่น้องเอ้ยมาย่างซอยกันเด้อกินเบิดหมู่บ้าน มันร้อนอยู่มันร้อนอยู่
หลวลูกมันจะเพิ่งเทเมื่อกี้มันใช่มันร้อนเลยได้ยังไง
อึบนะคะ เอาหมูสามชั้นใส่ก้อนพี่ นี่อีกถุงนึงพี่ นี่มาเด้อมาเด้อหมูกะทะ เลขบ่ถือตกแต่ว่าอยากกิน อยากกินอยากกินอยากกินโอ้มันร้อนแล้วนะแก้มหอมเนี่ยลูก
มาใส่สิ
มา
มันใหญ่มากเลย
ใส่นั่งลูก นั่นไม่ร้อนได้ไง
โอ้โห ร้อนอยู่มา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 ย่างซอยกัน กินต้องยืนกินแล้วได้อีกฟิลนึง น่าคือดีแค่พื้นที่พื้นที่เหลือเยอะมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ก็หน่อยๆจ้อม
เออพื้นที่เหลือเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ยใส่ตะเกียบกับบ่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเอาน้ำขีบมาเดี๋ยวก็ไว้
นี่เนี่ยขีด ขีดทานไม่ขีด
ที่ทานเนี่ยเอามา
อันนั้นอันนี้ที่สั่ง
แล้วที่อยู่ข้างในแต่มันก็อันเล็กอ่ะอันไม่ใหญ่
นี่ เทนี้ใส่ไหม
ๆนี่
เอาไปช่วงขาวๆ
นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่อันนี้เท่าไหร่นะ มาเด้อพี่น้อง ใครอยากจะกิน
ไปมันแห้งแล้วมันก็แห้งห้องเอาทานใจ
เออเพราะว่าเอาทานเพิ่มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เออกินบ่ทัน
อืมถือเลข เลขแล้วเลขข้าน้อยบ่
อืม
เบิ้งน้ำจิ้มนะคะ มีหลายน้ำจิ้ม อุ้ยอันนี้แตกนี่นะเอาไม่ใช่ นี่ซีฟอกซีฟู้ดนะคะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ อันนี้น้ำจิ้มอุบล ทำไมถึงเรียกน้ำจิ้มอุบลรู้ไหม เพราะว่าน้ำจิ้มหวาน
อืม
เพื่อนกินได้อันนี้
แซ่บ
นี่อย่างคือมากินหวานแท้ทั้งเนี่ยเป็นยังไง
อืมบ่หวานนะ
อัน ไอ้อย่างไรเขาเรียกโรงงานน้ำตาลก็ไม่มีนะแต่กินหวานก็รู้
อืม
โรงงานน้ำตาลก็บ่มีเด้อ ใส่ตะเกียบบ่เก่งนะคะ ตะเกียบไม่เก่ง เทน้ำจิ้มโชว์หน่อยสิแก้มหอม มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เทน้ำจิ้มก่อน
ว่าพักใส่
ผักลงมาแก้มหอมเอาผักโรยเลยลูก อืม ลูกสาวเดี๋ยวเสียบปุ๊ นี่ซื้อมาสู้ ย่านี่ย่านั่งขากินนี่เลย
สลม
เอาดิ
มีสลม
ชะลมชะลม นะคะ คลิปนี้ลิ้นกะเอ่อขออนุญาตกินหมูกระทะกันเด้อจ้าอากาศเย็นๆกะนั่งกินนั่งคุยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ ฝากกดติดตามนะคะ ผู้ใดที่ผ่านมาบ่ทันได้กดติดตามเด้อกดติดตามลิ้นไว้แน่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า